สวัสดีวันนี้เรามาที่ธรรมศาสตร์ มานั่งเฝ้ามาตูน <laughs> เราไม่ค่อยอยากเล่นนะแต่แบบมาตูนบังคับเรามากเลยอะ
โอ้ยอะไรทำเหมือนพี่โดมดิที่พี่โดมบอกว่ายืมพื้นที่ของกัจจังอ่ะมาโปรโมท มา
จะให้เราทำเหมือนพี่โดมแต่แบบ <laughs> หน้าเราไม่ใช่พี่โดม
ทำไมต้องเก๊กด้วยอ่ะ
ไม่ได้เก๊กอ่ะ
ทำไมต้องปิดปากด้วย
อืม มันตูนมันกวนตีนเราไม่เล่นแล้วอ่ะ
มินิเมต มือพักเที่ยงนะคะ15 บาท แล้วนี่คุยต่อ ก็ไม่มีอะไรเราจะให้มาปางทำเหมือนพี่ใส่อย่างนี้มันเหมือนตัวตันตัน ก็ไม่มีอะไรจะให้มาปางทำเหมือนพี่โดมอ่ะที่พี่โดมยืมพื้นที่ของกัจจังเล่นโซเชียลเนี่ยเหมือนแนะนำเพลงอะไรนะชีวิตที่ขาดเธอเหรอเพลงประกอบละครตะวันทอแสงกับอีกเพลงหนึ่งเราจำชื่อไม่ได้ก็แบบ น่ารักดีเราก็เลยอยากให้มาปางลองทำบ้างอะไรอย่างนี้ ตอนนี้เราสองคนก็กำลังนั่งอยู่ที่ชั้น1ตึก SC นะจ๊ะ ฝั่งขวาหรือซ้ายวะซ้ายมือโถง อยู่ข้างร้านขนมนะก็นั่งรอสอบตอนบ่ายอยู่ เรามีสอบอีกหนึ่งตัวนะวิชา MK312 การวางแผนการตลาดยังไงก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะจ๊ะตอนเช้าผ่านไปแล้วหนึ่งวิชาชิลมากแต่ตอนบ่ายไม่รู้ว่าจะชิลเหมือนตอนเช้าหรือเปล่า ตอนนี้ก็ขอตัวไปกินมินิเมตต่อนะจ๊ะบ๊ายบายไปแล้วจุ๊จุ๊
หมดด้วย